ก่อนอื่นที่ท่านจะมาติดตั้ง ไทม์เมอร์นะครับ ท่านจะต้องมาทำการ เซตเวลาตั้งโปรแกรมก่อนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับขั้นกดที่รูปนาฬิกานะครับที่ลูกศรชี้ในวงกลมสีแดงนะครับ กดค้างไว้นะครับ ต้องกดค้างไว้ ขั้นต่อไปนะครับไปกดที่ D บวกนะครับ กดที่ D บวกเพื่อที่จะตั้ง สัปดาห์นะครับ เป็นปัจจุบันนะครับเช่นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้กด รูปนาฬิกาค้างไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปกดที่ H บวกครับ นะกด H บวก เพื่อที่จะตั้ง เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ ที่ H บวกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการตั้งนาทีนะครับก็ให้กดรูปนาฬิกาค้างไว้เหมือนเดิม แล้วกดที่ M บวกนะครับ เพื่อเลือก นาทีนะครับ เวลาจะตั้งย้อนหลังไม่ได้นะครับต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะถ้าเลยปุ๊บก็ต้อง เริ่มใหม่นะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งโปรแกรมปิดเปิดนะครับในการทำงาน ขั้นตอนแรกเลยนะครับกดที่ตัว P วงกลมสีแดงล้อมรอบลูกศรแดงชี้นะครับ ก็จะปรากฏ on นะครับที่ลูกศรสีเขียวนะครับ on on และก็จะปรากฏเลข1ลูกศรสีฟ้านะครับคือโปรแกรมที่1นะครับ ตอนที่2เวลาเปิดเป็นสัปดาห์นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับกดที่ D บวกนะครับที่ลูกศรแดงชี้ นะ แล้วก็ลูกศรสีฟ้าก็คือเป็นสัปดาห์นะครับ ส่วนในวงกลมสีแดงนะครับที่ลูกศรชี้สีแดงนะครับ C ทับ R นะครับนั่นคือยกเลิกโปรแกรมเดิมที่เคยตั้งไว้นะครับให้กดที่ตัวนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาตั้งเป็นชั่วโมงนะครับ เราก็จะมากดที่ H บวกนะครับวงกลมสีแดงลูกศรสีแดงนะครับ แล้วก็จะปรากฏที่ตัวเลขนะครับให้เลื่อนได้นะครับที่ลูกศรสีฟ้านะครับเวลาก็จะเป็น1นาฬิกาจนถึง24นาฬิกานะครับ12นี่ก็คือเที่ยงวันนะครับ นะถ้าเป็น24ก็จะเป็นเที่ยงคืนนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือตั้งเวลาเปิดเป็นนาทีนะครับ กดที่ M บวกนะครับในวงกลมสีแดงลูกศรสีแดงชี้ ก็จะปรากฏเป็น นาทีนะครับที่ลูกศรสีฟ้าก็จะเลื่อนไปให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ตั้งโปรแกรมเปิดแล้วก็มาตั้งโปรแกรมปิดนะครับกดที่ตัว P ในวงกลมสีแดงลูกศรสีแดงนะครับ นะก็จะปรากฏ off ที่ลูกศรสีฟ้านะครับ O W F เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลข1นะลูกศรสีเขียวนะครับ ทำตามเหมือนกับขั้นตอนตั้งโปรแกรมเปิดนะครับ เหมือนกันนะครับ กดที่ D บวกครับ วงกลมสีแดงลูกศรสีแดงนะครับ ก็จะปรากฏเป็น สัปดาห์นะครับ ที่ลูกศรสีฟ้านะครับ แล้วก็กดเลิกไปนะครับ เหมือนกับการตั้งโปรแกรมเปิดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตั้งชั่วโมงนะครับ กดที่ H บวก วงกลมสีแดงลูกศรสีแดงนะครับ ก็จะปรากฏ นะเลขแล้วก็เลื่อนไปนะครับ ที่ลูกศรสีฟ้านะครับ ตั้งเป็นชั่วโมงนะครับ ต่อไปก็มาตั้งเป็นนาทีนะครับ กดที่ M บวกนะครับ ในวงกลมสีแดงลูกศรสีแดง ก็จะปรากฏ นะตามลูกศรสีฟ้าแล้วก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนขึ้นได้อย่างเดียวนะครับ ให้ตรงตามที่เราต้องการนะครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จักแมนนวลนะครับ ในวงกลมสีแดงที่ลูกศรสีแดงชี้นะครับ นะมีสัญลักษณ์รูปมือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษคำว่าแมนนวลนะครับ นะเมื่อกดปุ่มนี้ นะจะมีผลอย่างไรนะครับนะตอนนี้ อยู่ที่ auto นะครับ ที่ลูกศรสีฟ้าชี้นะครับ auto คือเวลาที่เราตั้งไว้ นะเครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับ จะเห็น นะปุ่มไฟสีแดงที่ลูกศรสีเขียวนะครับ แสดงว่า auto ทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะยกเลิก auto ที่เราตั้งไว้ก็กดที่ manual วงกลมสีแดงลูกศรสีแดงนะครับ ก็จะปรากฏสัญลักษณ์ที่ลูกศรสีฟ้านะครับ เป็นรูปหลอดไฟเล็กๆนะครับ ก็จะยกเลิก auto ก็คือจะปิดนะครับ สำหรับ manual ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการที่ ให้ เครื่องมือที่เราตั้งไว้ทำงานนะครับ นะในระหว่างที่เรา อยู่ณที่ตรงนั้น แต่เครื่องยังไม่ทำงาน แต่ต้องการให้ทำงานก็จะกดที่ manual มาที่สัญลักษณ์หลอดไฟ แต่จะอยู่ด้านหน้าของ auto นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ที่ลูกศรสีฟ้านะครับ ก็จะปรากฏปุ่มแดง เครื่องนั้นก็จะทำงานนะครับ เราจะมาทำการติดตั้ง timer นะครับ นี่คือกิ๊บ ตัวเมียนะครับ เพื่อเสียบต่อกับขา timer นะครับ แบตเตอรี่ก็เราใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 แอมป์ของมอเตอร์ไซค์นะครับ เราจะเห็นได้ว่าที่หลอดไฟนะครับจะมีสีดำ นะครับ ซึ่งต่อกับแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ ส่วนขั้วบวกนะครับ จากแบตเตอรี่ก็จะมาต่อขาที่ 1 ของ timer ขั้วลบจากแบตเตอรี่จะมาต่อขาที่ 2 กับ timer แล้วที่หลอดไฟนะครับจะมีขั้วบวกอีกขั้วหนึ่งนะครับ จะมาต่อขาที่ 4 ของไทม์เมอร์นะครับ แล้วจะมีขั้วบวกนะครับ สายสีแดง จากแบตเตอรี่มาต่อขาที่ 3 ของไทม์เมอร์นะครับ เราจะ test โดยการ กด manual นะครับ ไปที่สัญลักษณ์หลอดด้านซ้ายนะครับ หลอดก็จะติดนะครับ แล้วถ้า กด manual มาที่หลอดด้านขวาสุด นะฮะหลอดก็จะดับนะครับ เราจะตั้งเวลาไว้ที่เที่ยง 30 นะครับ เพื่อจะทดสอบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่เราได้ตั้ง on นะครับ คือเวลาเปิดไว้ที่เที่ยง 30 และตั้งเวลาปิดไว้ที่เที่ยง 31 นะครับ เราจะมาทดสอบกันดูนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาพอดีนะครับ ว่าจะปิดเปิด ตามเวลาที่เราตั้งไว้หรือไม่นะครับ นะฮะเราจะมาทดสอบกันนะครับ ว่าเวลาที่เราตั้งไว้ เปิดที่เที่ยง 30 และปิดที่เที่ยง 31 นะครับ ปิดตามเวลานะครับ ครับเมื่อถึงเวลาเที่ยง 31 นะครับ หลอดไฟก็จะดับทันทีนะครับ ทีนี้การต่อนะครับ 24 โวลต์ก็เหมือนกันนะครับ 220 โวลต์นะจะไม่มีขั้วบวกขั้วลบกันนั่นเอง ฉะนั้น วิธีการต่อนะแทนที่จะต่อไปแบตเตอรี่ก็คือต่อไปไฟบ้านนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนกันหมดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ